เรื่อง มัจฉริสูตร คนที่ใจบุญให้ทาน และพูดจาปราศัยด้วยคำที่ไพเราะ เกิดภพชาติต่อไป จะเกิด ในตระกูลที่พรั่งพร้อมด้วยทรัพย์ และความดีทุกอย่าง เทวดาทูลถามว่า คนเหล่าใด ในโลกนี้ เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่น ดีแต่ด่าว่าผู้อื่น ทำการกีดขวางคนเหล่าอื่น ผู้ให้ทานอยู่ วิบากของคนพาลนั้นจะเป็นเช่นไร และ ภพหน้าของเขา จะเป็นเช่นไร ข้าพระองค์มาเพื่อทูลถามพระผู้มีพระภาค ว่า ไฉน ข้าพระองค์ จึงจะรู้ความข้อนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า คนเหล่าใดในโลกนี้ เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่น ดีแต่ด่าว่าผู้อื่น ทำการกีดขวางคนเหล่าอื่นผู้ให้ทานอยู่ คนเหล่านั้น ย่อมไปบังเกิดในนรก กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน หรือยมโลก ถ้าหากพวกเขา มาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเกิดในตระกูลยากจน ซึ่งจะหาท่อนผ้า อาหาร ความร่าเริง และความสนุกสนานได้โดยยาก คนพาลเหล่านั้น ต้องการสิ่งใดจากผู้อื่น เขา ย่อมไม่ได้แม้สิ่งนั้นตามความปรารถนา นั่นเป็นผล ในภพนี้ และภพหน้าก็ยังเป็นทุกขติอีกด้วย เทวดา ทูลถามอีกว่า ก็ข้อนี้ข้าพระองค์เข้าใจชัดอย่างนั้น ข้าแต่พระโคดม ข้าพระองค์ขอทูลถามข้ออื่นอีก ชนเหล่าใดในโลกนี้ ได้ความเป็นมนุษย์แล้ว รู้จักเจรจาปราศัย ปราศจากความตระหนี่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ เป็นผู้มีความเคารพอย่างแรงกล้า ผลกรรมของชนเหล่านั้นจะเป็นเช่นไร และ สัมปรายภพ คือภพหน้าของเขาจะเป็นเช่นไร ข้าพระองค์มาเพื่อทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า ไฉนหนอข้าพระองค์จึงจะรู้ข้อความนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ชนเหล่าใดในโลกนี้ ได้ความเป็นมนุษย์แล้ว รู้จักเจรจาปราศัย ปราศจากความตระหนี่ เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ เป็นผู้มีความเคารพอย่างแรงกล้า ชนเหล่านั้น ย่อมปรากฏบนสวรรค์ อันเป็นสถานที่เกิด ถ้าหากพวกเขา มาเกิดเป็นมนุษย์ ย่อมเกิดในตระกูลที่มั่งคั่ง ได้ผ้าอาหารความร่าเริง และความสนุกสนานโดยไม่ยาก พึงมีอำนาจแผ่ไปในโภคทรัพย์ ที่ผู้อื่นหาสะสมไว้แล้ว บันเทิงใจอยู่ นั่นเป็นวิบากผลกรรมในภพนี้ ทั้งภพหน้าก็จะเป็นสุคติอีกด้วย